พี่ทอพารวยครับ งวดที่แล้วนะครับ บนครับ เด่นที่สองครับ ให้สองเจ็ดเลขออกเจ็ดสองครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองห้าหกเก้าครับ มื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของพี่ทอพารวยนะครับ งวดที่แล้วครับพี่ทอพารวยนะครับ ให้มาครับ ให้บนเด่นที่สองครับ ให้สองเจ็ดเลขออกที่เจ็ดสองครับ ทำอะไรคำแพงเสียงดังกันเลย เอาเอาเอา คำแพงไม่สบาย น้ำมูกไหลครับเนาะ นี่ครับ กินยาลดน้ำมูก น้ำมูกไหล วันนี้หยุดเรียนไปก่อนนะ คำแพง เป็นไรลูก หืม เป็นไรครับ บอก เอฟ ซี เร็วๆเป็นอะไร ทำไมไม่สบาย ไปหาหมอไหม
แต่ยังไงก็ขอบคุณที่มาคอมเมนต์นะคะ
ปิดเสียงไว้ก่อน
ก็มีแต่คอมเมนต์ที่มาเม
ไปหาหมอไหม ฮะ
นต์อื่นเยอะมาก
ไปหาหมอไหมอ่ะ ไม่ไปก็ทำงานช่วยพ่อเร็ว สวัสดี เอฟ ซี ก่อนเลยลูก
เออซี่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
จ้า
เริ่ม
ลืมอะไรล่ะลูก เอาไปแล้ว ลืมอะไรล่ะ ลืมอะไร ไม่น้องคำแพง ลืมอะไรลูก คลิปนี้เป็นของพี่ทอพารวยนะครับผมเนาะ อะไรลูก กินนม กินทำไมนม
ไป เนี่ยเอาไปที่รถ
เอาทำไมที่รถนะ หืมจะไปไหนกันวันนี้น่ะ จะไปไหนบอกพ่อสิ
ไป
ฮะ
ไป ไปไปพาสปอร์ต
อะไรพาสปอร์ต
พาสปอร์ต
ทำอะไรพาสปอร์ตนะ
ไปลาว
ไปทำไมเรา ไปหาใครที่เรา เงยหน้ามันมองสิ เร็ว เงยหน้ามามองกล้องสิ เออ ไปหาใครเราน่ะ
พี่หนิงกับพี่ตุ๊กตาไปรับยายเทียม
รถไปเจ็บมาทำไมอ่ะ
ว่าอยากล้างบ้านไม่มีเพื่อนเล่นด้วย
อืม กำแพงโตแล้วเนี่ย พอสบายครับผมเนาะ แพงไม่สบาย เตรียมของนี่ครับ วันนี้จะไปหนองคายตอนบ่ายนะครับผมเนาะ เตรียมของ ส่งให้ ทางที่สปปลาวครับ นี่ครับ หนักมาก จักเพิ่นสิอย่างเนี้ยมากครับผมเนาะแม่น้องคำแพงครับ เดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาดูของ พี่ทอพารวยนะครับพี่ทอพารวย อ่ะเอาไป เดี๋ยวพ่อทำงานก่อนไปเดี๋ยวมากวนพ่อ พี่ทอพารวยครับผมอ่ะวางไว้ก่อนดีกว่ามา งวดที่แล้วนะครับให้มานะครับผมเนาะบนเด่นที่สองครับสองสามสองห้าสองเจ็ดเลขออกที่เจ็ดสองนะครับก็ชื่อว่าเข่าครับผมเนาะนี่ครับ หลักร้อย หลักสิบหลักหน่วย นี่ครับอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผมเนาะเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมไปดู ชุดบนของพี่ทอพารวยก่อนดีกว่าครับผมเนาะเพราะว่า พี่ทอพารวยครับส่งชุดบนมาให้ก่อนนะครับ มาดูของพี่ทอพารวยนะครับ พี่ทอพารวย งวดที่แล้ว สองเจ็ดครับเลขออกที่เจ็ดสองนะครับ ในโทรศัพท์เครื่องนึงไปไหนแล้ว คำแพงเป็นไรลูก ทอพารวยนะครับ มาดูสิ พี่ทอพารวย งวดนี้ส่งแนวทางมาให้แล้ว นี่ครับ งวดที่แล้วนะครับผมเนาะ สองเจ็ดครับสองเจ็ดให้เลขออกที่เจ็ดสอง ทำไมโทรศัพท์เป็นแบบนี้ งวดนี้ให้มาครับงวดนี้ให้มา นี่ครับส่งมาวันนี้นะครับ บนนะครับเด่นที่แปดรองศูนย์หลักร้อยเก้าศูนย์หนึ่ง ให้มาตัวไหนเอ่ย ขยายสิ อ๋อ นี่ครับผมหกแปดห้าแปดสามแปดเก้าแปดครับ ศูนย์เก้าแปดเก้าเก้าแปดหนึ่งเก้าแปดครับ ตัวกัน สี่หกหกเก้าแล้วก็เก้าเก้าครับ ของพี่ทอพารวยนะครับ เป็นไรลูกเอ๊ะเอ๊ะอยู่เลย ไม่สบายเหรอคำแพง นี่ครับเก้าสอง เจ็ดนะครับเห็นไหม นี่ครับ เก้าสองเจ็ดนะครับผมเนาะ เลขออกที่เก้าเจ็ดสองครับนี่ครับให้สองเจ็ดเลขออกที่เจ็ดสอง นี่ครับ มาดูงวดนี้ดีกว่าครับของพี่ทอพารวยนะครับ งวดนี้พี่ทอพารวยส่งมาให้บนก่อนนะครับชุดบนนะครับผมเนาะ ชุดบนชุดบน พี่ทอพารวยครับ พี่ทอพารวย บนครับ เด่นที่แปด รองที่ศูนย์ครับ เด่นแปดรองศูนย์นะครับ อ่ะอ่ะอ่ะเอาทำไมเป็นอย่างนี้โทรศัพท์ เป็นเองเลยนะ ตั้งเสื้อซื้อก็เป็นเองครับผมเนาะโทรศัพท์ แปลกมากเลย มา ร้อยครับเนาะหลักร้อยครับ หลักร้อยมีเก้า มีศูนย์มีหนึ่งครับ บนนะครับมี หกแปดครับ ห้าแปดครับ สามแปดครับ เก้าแปดครับ <coughs> แล้วก็ชุดสาม ตัวมี ศูนย์เก้าแปด เก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าแปดครับ เน้นที่เก้าแปดนะครับ แล้วก็เก้าเก้าแปดนะครับ ตัวกันมีอยู่ สามคู่ครับ ตัวกันมีสี่เก้า หกเก้าครับ เก้าเก้าครับ นี่ครับ นี่ครับผมเนาะของ พี่ทอพารวยนะครับส่งมาวันนี้นะครับ อ่ะ ส่วนชุดล่างรอก่อนนะครับชุดล่างครับ ลงวันที่ หนึ่งทับสองทับหก เก้าครับ ชุดล่างรอก่อนนะครับชุดล่างครับมา มาเตรียมแคปหน้าจอนะครับงวดที่แล้วให้สองเจ็ดเลขออกเจ็ดสองครับ นี่ครับฝั่งนี้นะครับงวดที่แล้วฝั่งนี้งวดนี้นะครับ แคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะอ่ะเอางวดที่แล้วออกมา เอางวดนี้เข้าไป นี่ครับ บนครับเด่นที่แปดรองศูนย์ครับหลักร้อยเก้าศูนย์หนึ่งครับจับคู่ชุดสองตัวครับมีหกแปด ห้าแปด สามแปด เก้าแปดครับเน้นที่เก้าแปดนะครับ ชุดสามตัวครับศูนย์เก้าแปด เก้าเก้าแปดแล้วก็หนึ่งเก้าแปดครับ ตัวกันครับสี่เก้าหก เก้าเก้าเก้าครับเน้นที่เก้าเก้าแปดแล้วก็เก้าแปดบนนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ